ส้มหมูป่าประสานพี่น้องส้มหมูป่าทะแม่แล้วครับผมบรรยากาศครับส้มหมูป่าแซ่บๆเด้มุกมัดละ20 บาทครับส้มหมูป่าทะแม่แล้วครับผมบรรยากาศครับป้าตัว ข้าวต้มครับผมข้าวต้ม ข้าวจีปาเต้ พี่น้องข้าวจีปาเต้ของแซ่บครับผม ข้าวจีปาเต้บ่ว่าจะเป็นแมงแคงคอครับพี่น้องป้าตัว ข้าวจี ป้าถูกทั้งหน้าร้านครับเต็มครับผมผู้สนับสนุนเพิ่นครับ
อันนี้แม่แข้งคอไหน
แมงจักจั่นครับพี่น้อง110 ตัวต่อ100 บาทครับผมเลือกเอาเลยครับผม แมงจักจั่นครับแมงห้อง แมงจักจั่นสดๆผมหลายหลายผมมันในตะกร้ามันครับผมในปลาแยงเพิ่นพี่น้อง110 ตัวต่อ100 บาทครับผมผู้สนับสนุนครับพี่น้อง เฮ็ดออนเอาไปแกงครับก้อนละ40 บาทครับพี่น้องโซนทางนี้มีผักหวานแถมนำ บรรยากาศครับผมป้าทนหนูนาครับพี่น้อง หนูนามันขายเป็นตัวได้ครับผม อาหารการกินครับพี่น้องหนูนาพุ่น หนูที่เป็นขั้วให้ก็ได้ป่ะครับผมมีแมงจักจั่นครับผมอยู่ฝั่งนี้อาจจะเป็นตัวละ1ตัวละบาทครับแมงจักจั่นไข่มดแดงครับ
เอามาพริกอยู่สร้างมา เมื่อไหร่บ้านน้ำผึ้งพอ สร้างมาพริกอยู่
ไข่มดแดงได้ครับดีๆช่วงนี้แต่ผมเดินมาส่วนใหญ่จะเป็นไข่มดแดง ไข่มดแดงได้หลายไข่มดแดงครับผมบ่ว่าจะเป็นไข่มดแดง เท่าครับผมบรรยากาศครับอาหารการกินปลาซิว หน่อยครับ ผักหวานปลาเป็นจานจานละ50 บาทครับผักดอกผักกระเจียวบ่ครับพี่น้องโอ้ถุนรังผึ้งครับ รังผึ้ง เฮ็ดครับพี่น้องเป็นจานจานเลยจานละ50 บาทครับผมจานหมักใจ มีทั้งผักหวานปลาก็มี ของเปรี้ยวครับ
แดดมันยังอ่อนอยู่ แดดยังอ่อนอยู่
ถั่วดินครับเป็นถุงเลยถั่วดินเป็นถุงหนาจะถุงละ50 บาทครับผมถั่วดิน แมงจักจั่นเลยพี่น้อง
อันนี้นั่น แบบใหญ่ๆแบบนี้นั่นมีอยู่บ่ฮะมันเป็นรวมกันนะ โอ้ยบ่อยากได้รวมนี่คือได้ได
เท่าครับผม เท่าเป็นกองกองละ20 บาทกระปูหน้าครับผมมันเฮ็ดใส่เพิ่นเฮ็ดเป็นใส่ไม้หีบอะนะครับ กระปูหน้าครับพี่น้อง ที่มันใส่เพิ่นเฮ็ดใส่เป็นไม้หีบก็ว่าสิเป็นข้าวโพด
9 บาทจ้า
เท่าครับ เท่ากองละ20 บาท3กอง50 บาทครับพี่น้องเท่าเพิ่น แต่สะอ่อนครับผม ผักด่างขมครับพี่น้องตรงนี้ครับใส่แกงครับ
ใส่แกงเขียดแกงปลาได้เลย
ผักด่างขมครับผู้สนับสนุนเป็นกองละ20 บาท3กอง50ครับ ผู้สนับสนุนของมักผู้เฒ่าแล้วครับพี่น้องผู้ใดเคยกินนะครับผม เป็นแต่สะอ่อนครับ
อันนี้เด้อนี่อันนี้ ได้ยินมานะ
เพราะว่าสิเป็นหนังเค็มไม้อ้อยไฟครับผมโซนตัวนี้ บักพริกครับพี่น้องบักพริกกองละ20 บาทกองบักย้ายครับผม ส่วนบักพริกผักหอมกุ้ง ที่เพิ่น ลวกมาแล้วครับผมบักพริกกองละ20 บาทครับเป็นกิโลมันก็ขายครับ บรรยากาศครับพี่น้องตลาดนัดไทยลาวครับผม บักพริก ผักครับผมแม่งแข้งคอครับพี่น้องบรรยากาศตลาดนัดไทยลาวครับผมโอ้ยยามเช้าๆครับมื้อนี้อากาศ สีหนาวๆครับผมป้าถูแม่งแข้งคอครับพี่น้องเป็นถุงเป็นถุง ปลา ขิงครับบักพริกครับพี่น้อง3 โล 100แล้วบาทครับผมบรรยากาศครับผู้สนับสนุนนะครับพี่น้อง
เอายังบ่คะ
เพราะว่าสิเป็นไข่บดแม่บดแดงครับหมกม่วงน้ำ หมกม่วง3 โล 100ครับผมเพราะว่าสิเป็นอันนั้น หมักโทดินครับผมสนับสนุนนะครับผม อะโวคาโดขิงครับผมพี่น้อง ข้าวโพดหวานถุงละ20 บาทครับข้าวโพดหวานเพิ่นข้าวโพดหวานที่เพิ่นถุงไม่ถุงก็มี โอ้ปลาคอครับผม ปลาคอครับพี่น้องโซนท่านนี่บรรยากาศครับ ปลาคอมะนาว กระเทียมครับผมโอ้ย บรรยากาศครับผู้สนับสนุนครับผม บักถั่วดินต้มเพิ่นก็มีครับพี่น้องถั่วดินต้มถุงละ10 บาทครับผมว่าจะเป็นข้าวโพดต้มครับพี่น้องมะเขือตำส้มครับผมมีหลายครับบ่ว่าจะเป็นมะเขือใหญ่ครับผมพริกหยวกครับพี่น้องอาหารการกินเฮาครับผมไข่มดแดงครับพี่น้องเป็นจานๆละ50 บาทครับ ไม้อ้อยไฟยังมีหลายบ่ว่าจะเป็น แกงขี้เหล็กต้มครับเห็ดครับผมถุงละ20 บาทพี่น้องอาหารการกินว่าจะเป็นบักแตงบักแตงกล่องละ20 บาทครับผมเป็นถุงละ20 บาทหลายแห้งอีหลีครับผมอาหารการกินครับพี่น้องว่าจะเป็นหน่อไม้ครับผมหน่อไม้เห็ดครับผมโซนเท่านี้บรรยากาศครับ
หลายแท้ๆ 20 บาท
โอ้ ขายดีขนาดพี่น้องร้านนี้ บักอือครับ บักอือ บักฟักครับพี่น้อง ขายเกลี้ยงตับโซนทางนี้ ผักพายครับผม เป็นมัดเป็นมัดเลยครับ ผักพายมัดมัดได้ 20 บาทครับผม ไข่ดิบครับพี่น้อง โซนทางนี้ ไข่แต่มันเป็นลูกนะครับผม 70 บาทครับผม บรรยากาศครับ ตลาดนัดไทยลาวครับ ป๊า ยามสายๆ มาคน บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ทางนี้จะเป็นเนื้อครับผม
เนื้อโคตรดีบ่มีบ่
เนื้องัวครับผมพี่น้อง เอาครับผม ไข่มดแดงครับพี่น้อง เป็นจาน จานละ 50 บาทครับ ไม้อ้อยไฟยังมีหลาย บ่ว่าเป็นแกงขี้เหล็กต้มครับ เห็ดครับผม ถุงละ 20 บาทพี่น้อง อาหารการกินว่าจะเป็นบักแตง บักแตงกล่องละ 20 บาทครับผม เป็นถุง ถุงละ 20 บาท หลายแฮงอีหลีครับผม อาหารการกินครับพี่น้อง ว่าจะเป็นหน่อไม้ครับผม หน่อไม้เห็ดครับผม โซนทางนี้บรรยากาศครับ โอ้ ขายดีขนาดพี่น้องร้านนี้ บักอือครับ บักอือ บักฟักครับพี่น้อง ขายเกลี้ยงตับโซนทางนี้ ผักพายครับผม เป็นมัดเป็นมัดเลยครับ ผักพายมัดมัดได้ 20 บาทครับผม ปลาไข่มดแดงเป็นกล่อง เป็นกล่องละจักบาทครับแม่นี่ กล่องละ 50 บาทเนาะครับเนาะ ครับ เป็นไข่ฝากเนาะครับ